วัน
หนาวหนาว
เยี่ยมมากค่ะแสงสีมาพอดีเลย
เปียกไหมเนาะเปียกไหมเนาะ
เอ้าพี่ทิพย์
ไปไปเร็วเร็ว
เร็วๆว่าเป็นงานซ่อนกันนะ
เร็ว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 
ได้ไหม
อ้าว
เอาเลย โอ้โห
กดยัง
กดแล้ว ได้รูปไหมน่ะถ่ายปั๊บปั๊บได้รูปวะน่ะ อากาศสุดยอด
แล้วเราไปลงนู่นเลยเหรอ
เอาลงสั่ง ใช่ค่ะ อู้ร้านอาหารเขาไหม คือว่ามีคนนั่งมีแต่คนย่าง
ฝั่งนี้ไม่มีคนเดิน
เอาเขาวนกลับเหรอตัวนี้เขาต้องขึ้นทางโน้น
เราบวน
นี่ไงไฟแสงสีเขาทุกจุดเลยพี่ทิพย์มันยาวอยู่นะ
โอ้อยากกินอะไรก็ชี้เอา
แต่มาถูกแขกข่าวมาก
สั่งตามมือ สั่งอาหารตามมือ ชี้มาเอาเรื่อง
นี่แหละเราต้องรีบถ่ายเอาค่ะ เริ่มเงียอยู่ หนาวต้องกินยาดักแล้วพี่คุณ ต้องกินยา50ฉันต้องกินลูกยิ่งบอกว่าตั้งหลายวันรอดไหม
โอ้สวยดีนะคะ
พี่ทิพย์ของเรา
สามลำ
สามลำ สามลำ
เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุโดนตำรวจ
โอ้ยทั้งนั้นกับมวนด้วยกันเอ้ยเขาก็ถ่ายตามเราแล้วบนหัวเรือ เขาเริ่มถ่ายตามหัวเรือกับเราแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วเอาเก็บไปนั่งก่อน ได้ไหม เดี๋ยวไปใกล้ๆไปใกล้
หนูต้องวิ่งเข้าเด็มันเปียกเด็
ๆอ๋อเดี๋ยว เทเลย แพ้เลยอันนี้แพ้ ได้ยังแพ้นะ
ก็ลงข้างใน
สองสามแพ้มาเลย
เร็วมาเลยมาเร็ว